สวัสดีค่ะคุณพี่ทั้งสองดิฉันจากเอเชียเปียทีวีซีค่ะ วันนี้มาคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนะคะ คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนคุณพี่ชื่ออะไรคะ
จ้า ชื่อจำเนียนค่ะ
คุณพี่จำเนียนแล้วคุณพี่ล่ะคะ
เอาต้อยก็แล้วกันค่ะ
คุณพี่ต้อยนะคะ
จ้า
เป็นคนห้วยขวางนี่เลยหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ
ใช่เลยอ่ะใช่เลย
อยู่ที่ตลาดห้วยขวางนี่เลยนะคะ
ใช่นั่นลุก
ตินธรรมระ
อ๋อตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยขวางดินแดงธรรมระ
ดินแดง
ใช่
นะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คิดยังไงถึงมาเลือกพรรคเพื่อไทย
โอ้ไม่ต้องคิดอะไรหรอกเพราะเพื่อไทยเขาทำดีคิดดีทำเป็นทุกอย่างไม่ใช่รัฐบาลนี้
อ๋อ
เราต้องการเปลี่ยนแปลงใหม่
อ๋อค่ะ
ใช่เปลี่ยนแปลงใหม่
อ๋อคือ
เปลี่ยนแปลงเอาคนใหม่มาทำเอาน้องมาทำ
ค่ะ
จ้ะเพื่อไทยเรารักมาก
แสดงว่าคุณพี่นี่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยนายกยิ่งลักษณ์หรือเปล่าคะ
ไม่ ทั้งทักษิณเลย
ทักษิณก็พรรคไทยรักไทยสิคะ
ใช่คือทุกอย่างเลย
อ๋อ เหรอคะ
จ้า
อ๋อแล้ววันนี้
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อยากจะฝากถึงอะไรถึงนายกทักษิณและนายกยิ่งลักษณ์พูดได้เลยค่ะ
ค่ะขอให้คุณทักษิณกับคุณนายกยิ่งลักษณ์ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเจ็บเย็นเพียงให้
ใช่ขอให้กลับมาจากเมืองไทย
จงมากลับมาได้ก็ขอให้กลับมาเมืองไทยขอให้มาดูลูกหลานถ้าเราพูดจริงๆนะถ้านายกทักษิณอยู่ทุกวันนี้นะประเทศไทยเจริญไปยันไหนแล้ว
ค่ะ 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 โอ้ประเทศไทยเจริญแน่นอนเลยเหรอคะ
ใช่ไม่มีตกต่ำอย่างนี้ไม่ต้องไปกู้เขาอย่างเดียวกู้มาแจก
โอ้ ค่ะ
แต่ก็ทำไม่เป็นแจกยังแจกไม่เป็นเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้คนทะเลาะกัน
ที่ตอนสมัยคุณทักษิณนะ
ค่ะ
อยู่
ที่ทำค้าอะไรลักรีดอ่ะ
ก็ครับ ได้ดี
อื
ตอนนี้ดีหายหมดเลยไม่มีจะกินเลย
ม เหรอคะ แล้ว จะพูดถึงอะไรฝากไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งไหมคะ
อ๋อขอให้น้องอุ้งอิงคลอดลูกปลอดภัยแล้วก็กลับมาเข้ามาบริหาร นี่ด้วย ต้องแรงสไลด์ให้ได้ค่ะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ขอให้นาย ให้น้องอุ้งอิงได้เป็นนายกค่ะ
ค่ะขอให้น้องอุ๊งอิ๊งนี่เป็นนายกนะคะ